戻らない悔やんでも何も変わることないだから止まる暇はない Burning up。
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรา Playboy Fighter ครับ กับช่วงรีวิวที่หายไปนานมากของ Battle ญี่ปุ่น
ใช
อืม
กับ
ไม่เพราะมันเพิ่ง
่
เอส ดี
ออกเลย
หกหก แล้วก็ หกเจ็ด เป็น starter deck ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีภาคบาชินโทปะกับ Ultimate Zero ซึ่งคลิปนี้ก็เอา หกหก ก่อน
อืม
หกเจ็ด คลิปถัดไป ก็เดี๋ยวเราไปดูของใน
ใช่
เอส ดี หกหก กันเลยครับ อ่าครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ในกล่องสีแดงตามเคย
อืม
ดีหกหก
มันก็สีแดงทั้งสอง
ก็ เปล่าก็เอ็มมูเกมมันมีตั้งหลายสีไง
ใช่มี
อ๋อ
อันนี้คือเปิดสดเลยนะ
หกสีอะ
คือยังไม่เคยเปิดเลยนะ เปิดสด
มีเปิดเปื่อย
ใช่
ๆเพราะว่า
ป่ะเปิดชิ้น
ไม่มี
แจ้งก่อนนะครับว่าไอ้กล่องเนี้ย ผมแล้วก็คุณภูรินเนี่ยซื้อมาอย่างละสองกล่อง เพื่อให้มันเล่นได้
ใช่
เพราะความจริงกล่องเดียวมันยังเล่นไม่ได้
เฮ้ยเขาเปลี่ยนในนี้ใหม่ด้วย
เปลี่ยนแพ็กเกจด้วยนะ ทุกรอบทุกทีเนี่ยกระดาษที่มันห่อตัว deck ไว้อย่างเงี้ยไอ้เนี่ยไอ้กล่องพลาสติกอะเป็นพลาสติกธรรมดานะ
เออ
อันนี้เป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้
ไม่เป็นพลาสติกสีเฉย
ถูก แล้วก็หนึ่งกล่องนะครับ เม็ดคอเดี๋ยวนี้ Battle มันจะให้มาอย่างเงี้ยนะ
ๆสามสิบ
สามสิบเม็ดปะ
สามสิบ
ใช่
อ่า
สามเอ็ด
มาตรฐานของแบทเทิล
รวมแล้วก็สามสิบสำหรับเทนเอยุคเทนเซกับเอนี่
อืม คอสามสิบเมตรโซคอหนึ่งเมตร
โซคอเม็ดหนึ่ง
อืม
รวมเป็นสาม
เพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนภาคแกนล็อก
ย้อน ใช่ แล้วก็มี
ใช่
playmat ด้วย
เดี๋ยวกลางให้ดู
playmat ก็เดี๋ยวให้คุณภูรินกาให้ดูว่าข้างในมันเป็นไง
ชีชีต
ก็ชวนเราไปนึกถึงอดีตนิดนึง เพิ่มเติมคือมีเขาแล้วก็มีระบบเขาเข้ามา แล้วก็มีระบบ เบิร์ดปกติมีเขียนมิลานละเดี๋ยวนี้
ใช่
เขียนคำว่ามิลานให้ละ
ว้าว
อ่าด้านหลังก็จะชวนคิดถึงอดีตนิดนึงเนี่ย
ด้านหลังก็เป็นคู่มือ
เป็นคู่มือ
พวกตัวเก่าๆที่กลับมาแล้วเนี่ย
นะถ้าคุณอ่านออกก็อ่านออกครับก็ดีใจด้วย
อ่า ดีใจด้วยที่คุณอ่านญี่ปุ่นออก ส่วนที่เหลือ เดากันแล้วกัน
เป็นเล่นตามสภาพ
อ่านไม่ออกก็ไปถามพ่อค้าดูพ่อค้าก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ต่อไป กล่องนี้ออกก่อน เดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับว่าภายในกล่องเนี้ย อันนี้เป็นตัว deck แต่ข้างหลังเนี้ยจะเป็น promo
เฮ้ย
อันนี้คือ Diamond War Leon
เฮ้ย
ใช่
หนึ่งกล่อง เอส ดี มันจะให้สองใบ และให้ของพิเศษมาด้วยอีกสอง
เฮ้ย
คืออะไรเดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า เบื้องต้น ขอเอาในส่วนตัว deck ก่อน
อืม
promo ไว้ท้ายสุด
ใช่
อ่า ตัว deck นะครับ จะห่อถุงซีไว้ตรงนี้ เราก็เปิดตรงนี้
เปิดเปื่อยๆกันเลย
เปิดสดจริง
อ๋อเปิดสด
เป็นสนจริง จากของ
ๆอ่า ต่อไปครับ ก่อนอื่นกับใบแรก เทมเป็นบัดดี้ไอโบ เป็นเผ่าพันธสัญญาทะลวง เพลิงสีชาติ แล้วก็คอร์สหนึ่งรถแดงหนึ่ง ส่วนตัวคุณเอกชัยคิดว่าคอร์สหนึ่งรถแดงหนึ่งโอเคไหม
มันทำให้ผมนึกถึงตัวหนึ่งที่เป็นด้วงอ่ะ
แอสโตแกปอะ
ด้วงเขียวๆอ่ะ
แอสโตแกปสีแดง
อ๋อ
ด้วงเขียวๆอ่ะที่แบบเป็น
มักจีอะมักจี
เออ
ใช่เป็นเผ่าสัญญาทะลวง
ครับ
เพลิงสีชาติแล้วก็
ชมพูกระตันนั่น
อ่า เทคข้างบนตรงกลางนะครับ ช่วงไอ้ contact spirit อยู่ในรูปแบบไส้หรือในรูปแบบของสปิริต
พี่ไก่
แล้วก็รูปแบบทามาชีด้วยนะ
พี่ไก่
อืม ถ้ากรณีเป็นรูปแบบทามาชีเนี่ย แล้วก็ในรูปแบบสปิริตแล้วก็ในไส้ สามารถนำ core ใน field reserve กี่เม็ดก็ได้ไปที่สปิริตหรือ Nexus เผ่าเพลิงสีชาติหนึ่งตัว จากนั้นเอฟเฟกต์เนี้ย turn ละหนึ่งครั้งชื่อเดียวกันเท่านั้น เมื่อนำมาวางโดยเอฟเฟกต์เนี้ยเขาจะบวกอีกหนึ่งไม่ว่าจะวางใส่ Nexus Spirit ก็ได้ แล้วก็ในกรณีที่อยู่ใน Attack Step ฝ่ายเราเขาบวกอีกหนึ่งรวมแล้วเต็มที่บวกสอง
อืม
ถ้า turn อีกฝ่ายมันก็บวกเข้าของมันเองได้ แต่มันจะบวกแค่เม็ดเดียวใน turn อีกฝ่าย แต่ถ้าเป็น turn ตัวเองมันบวกได้เต็มที่สอง
อืม
นี่คือข้อดีนะ ต่อไปเทคล่างครับ รูปแบบเอ่อต้น advance กับ spirit attack step ผู้เล่นทั้งสองคนเลย turn ละครั้งเมื่อสปิริตเรากลายเป็นเวลสองเวลสามโดยเอฟเฟกต์ปลุกพลังแล้วจั่วหนึ่งอันนี้ผมแปลเป็นไทยให้เลยนะ เพราะว่าเล่น บี เอส ไอภาคเนี้ยตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วเลยเล่นทันเขาเรียกปลุกพลังกัน แล้วก็บอกทุกคนนิดนึงว่าสำหรับตัวหน้ากล่องเนี่ย ตัวเนี้ย ปกติ อันนี้คุณภูรินรู้ดีแต่เรามีสุ่ม
ใช่
secret rare ด้วย
อืมซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร
ซึ่ง มันจะออก art ไหนไม่รู้ แต่ผมได้ผมเปิดมาแล้วกล่องหนึ่งได้ secret เดี๋ยวจะหยิบให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้ก่อน
มันมันก็สีเขียวถูกบอกสี
ไม่แต่มันไม่การันตี art
เออใช่ไง
อ่าสุ่มอุ๊ย secret แต่ตัว art ไหน
ครับ
อ๋อ art contact โบราณ
เฮ้ย อาที่เป็นอ่าลายลาย
นี่ไง
คอนแทคคอนแทค
คุณเอกชัยตีไปเท่าไหร่เอ่ย ถ้าเป็นปกติกับ art contact โบราณ
ไม่รู้
rate rate ให้หน่อย rate ให้หน่อย
ไม่รู้
เดาๆมา
ห้าสิบบาท
ถูกเยอะ
เข้าใจคิดมากเลยสำหรับ art contact โบราณ อ่ะ art contact โบราณนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่โชว์ art ให้ดู แล้วก็ไป เบื้องต้นเดี๋ยวหยิบไอ art ที่ผมเปิดได้กล่องแรกก่อนสักครู่นะครับ จะได้โชว์ให้ดูว่าเปิดได้อะไรบ้าง art ที่ผมเปิดได้ อ่ะ อันนี้เป็น art ในที่เราเปิดสดๆเมื่อกี้
อ่า
ต่อไปเป็น art ที่ผมเปิดของบล็อกแรก
เฮ้ยมีบาชิโตปะมาด้วย
อ่า เห็นเขาบอกไปนี้แพง
เหรอ
จริง
อ่าอาจจะ
ก็เรียกว่าอาร์ตนะ
อาจจะแปดสิบบาท
ร้อยห้าสิบคืออะไรวะ
ลบคุณค่าทำไมวะไอ้เหี้ย
จริงร้อยห้าสิบคืออะไรวะ
แปดสิบบาทซื้อแดมวอลได้กี่ใบไม่รู้
อ่าอ่า ไปดูต่อไป
เฮ้ย
ไดโนเสาร์สุดปลายสวรรค์ อ่า สไปโนเซนิช
เราจำเป็นต้องอ่านชื่อเลยใช่ไหม
จำชื่อมันได้อยู่
อ๋อ
อืม เพราะว่าเคย save ข้อมูลไปแล้ว อีกอย่างคนที่อยู่ในสังกัดก็บอกข้อมูลอยู่จูราสสิคเซนิตตัวนี้ เงื่อนไขการโคลินก็คือเป็นสัญญาทะลวง สำหรับเงื่อนไขการโคลิน แล้วก็มีเขาแต่หนึ่งขึ้นไปสามารถโคลินต้นเกมได้ ใช้ในช่วง turn เราเท่านั้น ที่ถ้าจะถ้าจะโคลิน
อืม
เมื่อสปิริตของเราที่นอกเหนือจากสปิริตตัวเนี้ย ถูกสูญสลาย โดย F แต่ต้องถูกถูกสูญสลายนะ ถูกทำลายไม่นับ
อ๋อ ก็มาจากที่ย้ายคอใช่ไหม
ถูก
อืม
เอ่อเขาของคุณจะบวกหนึ่ง หลังจากนั้นทำลาย spirit ultimate หนึ่งตัว บี พี ไม่เกินตัวมันเอง
อืม
over เขา อ่าเป็นแฟตใน attack step ของทั้งสองฝ่ายเลย turn ละครั้งชื่อเดียวกัน อัญเชิญสปิริตหนึ่งตัวที่มี cost หกหรือต่ำกว่าจากมือโดยไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายค่า cost แต่ว่าเป็นเผ่าเพลิงสีชาติ
อืม
ซึ่งกรณีที่ มันสูญสลายอ่ะเราสาเอ่อเมื่อที่นอกเหนือจากนอกเหนือจากสปิริตตัวนี้สูญสลายเวลาเราไปดึงตัวอื่น เพราะว่าเราใช้เทคไอ ไอโบไง
อืม
ถ้าตัวอื่นสูญสลายอีกแค่นี้ก็เกิดเทค
อืม
สามารถเล่นด้วยกันเองได้ หรืออีกหรืออีกฝ่ายช่วยถอดก็ได้นะ
ได้เขาได้ยิน
มันก็จะเล่นต่อได้อีก
อืม
อืม
แต่มันเทิร์นละครั้งมั้ย
อ่ะ และแน่นอนว่าอ่าเทคตัวนี้รู้สึกว่า ไม่ติด turn ละครั้ง
เฮ้ยโอ้โหบวกเขาเรื่อยๆยิงเรื่อย
ใช่บวกเขาเรื่อยๆ และยิงยิง spirit ultimate ด้วย
ๆโอ้ย
อ่า ซึ่งของใช้ก็ให้
แซ่บๆของใบ
สองใบตามเนื้อเรื่องของ เนี่ยแหละ ที ดี เอส ดี ก็อย่างเงี้ยแหละ
ไอ้ไอ้ทบปะมันเคยใช้แบบนี้ด้วยเหรอ
เคยใส่ deck แต่ไม่เคยปรากฏในการ์ตูนเลย
อ๋อ
อ่า ต่อไปเป็นปีศาจมังกรสุดปลายสวรรค์มากวอเซนิต
เฮ้ย
ถ้าสังเกตพวกที่เป็น contact spirit ทุกตัวในบล็อกนี้ทุกคนสังเกตดีๆ มันมีชื่อเซนิตหมดเลย
ทำไมอะ
เหมือนการกำเนิดใหม่ หรือการกลับมา
อ๋อ
คล้ายๆกับ Liberator แห่งสายพันธุ์แกซอสเซนิต
อุ้ยประทับใจ
อืม ก็ย้อนให้ดูสิบห้าปี แต่อีนูอีแวมสิบปี อ่า เงื่อนไขโคลินนะครับ โคลินพันธสัญญาทะลวง แล้วก็เขาเนี่ยสามขึ้นไปในช่วง attack step ทั้งสองฝ่ายเลย
ว้าว
อ่า เมื่อโคลินกับเมื่ออัญเชิญ อัญเชิญเปล่าๆก็มีเทค โคลินก็มีเทค
ครับ
สามารถทำลาย spirit ultimate หนึ่งตัว บี พี ไม่เกินหมื่นสองถ้าเขามีหกขึ้นไปขอบเขตทำลายมันบวกอีกหมื่นหนึ่ง
อืม
แล้วก็ over เขาหกขึ้นไป
ยิงไม่เกินยี่สิบสอง
attack step ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลย turn ละครั้งชื่อเดียวกัน ถ้าใช้งานเอฟเฟกต์ปลุกพลัง สามารถใช้งานเมื่อสปิริตเนี้ยถูกอัญเชิญของไอตัวของไอตัวเนี้ยได้อีกหนึ่งครั้งใน turn เนี้ย แล้วก็ตัวมันได้
อืม
gem แดงเพิ่มเนี่ย double symbol
อุ้ย น่ากลัวจังวะ
F ข้างบนได้ทั้งโคลินกับได้ทั้ง อัญเชิญปกติ และค่าคอร์สก็ปกตินะ แล้วก็ลดลดกำลังดีด้วย แน่นอนว่าของใช้ก็
ไม่แย่ไม่แย่
อืม
ให้มากี่ใบ
ของใช้ก็ให้มา สองใบ ต่อไปตัวนี้
เฮ้ย
ขอขอเรียกชื่อไทยนะ ขอไม่เรียกตามยุ่นนะ มังกรป้อมปราการกีก้า fifteen
อ๋อกิกา
กีก้า fifteen burst หลังจากสปิริตเราสูญสลายหรือถูกทำลายจากในโดยคู่ต่อสู้ อัญเชิญตัวเองไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็เมื่อมันถูกอัญเชิญ มันจะทำลาย spirit ultimate อีกฝ่ายหนึ่งตัวที่พลังต่ำสุด อืม แล้วก็เมื่อสั่งตีเขาบวกหนึ่งบึ้ม nexus หนึ่ง เหมือนจะไม่มีอะไร
อืมเบิร์ดธรรมดา
แต่ใบก่อนเก่งมาก อ่า พระเอกเราก็
เบิร์ดเฟรมเหรอ
มาแล้ว ซิกฟีสเซนิต
เฮ้ย
เป็นตัวเอกจริง ๆ ตัวเนี้ย แน่นอนว่ากอบซีวูมโนวาไปด้วยเทคอะ
เอ็กแรของทบปะไปแน่
จักรพรรดิมังกรสุดปลายสวรรค์ซิกฟีสเซนิตเงื่อนไขในการโคลินคือสัญญาทะลวงเขาหกขึ้นไป attack step ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลย ก็เมื่อโคลินกับเมื่อตีเป็นเทคเดียวกันทำลาย spirit ultimate หนึ่งตัว บี พี สูงสุด นอกจากนั้นในการต่อสู้นี้ ถ้าตัวมันกลายเป็นเลเวลสามในช่วง attack step ฝ่ายเรา turn ละครั้งชื่อเดียวกันอีกฝ่ายโดนยิงสอง life ลง reserve แล้วก็ over เขาแปะขึ้นไป turn ละหนึ่งครั้งชื่อเดียวกันเมื่อซีกสปิริตของเราที่จะออกจาก field โดยเอฟเฟกของคู่ต่อสู้ เอา call จาก void มาฟื้น life เราหนึ่งเม็ดแล้วก็มาวางที่ตัวเองหนึ่งเม็ดและสปิริตทั้งหมดที่จะออกสนามจะอยู่รูปแบบดั้งเดิมไม่ยอมออก F นี้ก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ชื่อเดียวกันด้วย
เอดีนะครับเอดีไม่ยิงสองไลท์ครับ
turn ละครั้ง ซึ่งอันนี้ ให้สองใบ
ได้
ตัวเนี้ยจะเทคยิง life เหมือนซีวูมโนวาแต่ก็จะใช้ง่ายกว่าซีวูมโนวานิดนึง
อืม
เพราะมันเป็น contact ไง ต่อไปเป็น Nexus เอ่อการเรียงตัวของหินสิบห้า อ่า คอร์สมิลาครับ สามคอร์สลดแดงสอง ขณะที่ set attack step ฝ่ายเรา spirit F ที่มี F เอ่อบุกทะลวงทุกไอไม่ใช่ปลุกพลังทุกตัวที่อยู่ในขณะสั่งตีอ่ะ สามารถทำลาย spirit ultimate หนึ่งตัว พี พี ไม่เกินห้ากรณีที่เขาคุณมีตั้งแต่สี่ขึ้นไปขอบเขตมันจะบวกห้า ก็คือทำลายไม่เกินหมื่น แต่ว่าต้องเป็นสปิริตที่มีเอฟเฟกต์ประเภทปลุกพลังสั่งตีนะ ต่อไปนะครับ ก็เมื่อในซันนี่วางเขาบวกหนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรแต่มีประโยชน์สำหรับ เอส ดี ตอนนี้ ตอนนี้นะเพราะมันจัดได้แค่นี้หนึ่งกล่องก็
สองใบเองเหรอ
ให้สอง ใช่ ต่อไป
เฮ้ย
ของสามัญ New Double Door New Double Door บอกว่าเมื่อใช้จั่วสองใบครับ แล้วก็คุณสามารถอัญเชิญเทมเปนบัดดี้ไอโบที่อยู่ในทามาชีหรือในรูปแบบไส้หนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็เทคแฟตอันเนี้ยเหมาะมาก ใน turn เนี้ยสปิริตหนึ่งตัวที่มีชื่อว่าซีก บี พี เพิ่มหนึ่งหมื่น
ไอ้สเปรย์ไม่ใหญ่คอสเหรอ
ใช่
โดนซีโร่เคาน์เตอร์แน่
ใช่ โดนโดนเหมือนกัน โดนเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ของใช้สามัญด้วยให้สองใบ
ไอ้นี่ของเสริมกอซิล่าป่ะ
อ่าโกลาดอน fifteen โกลาดอน fifteen เมื่อด่วนเชิญ turn ละครั้งชื่อเดียวกัน สามารถใช้งานการ์ดจากมือที่มีชื่อว่า Double Door หนึ่งใบ โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost สามารถก็คือถ้าเป็น New Double Door เนี่ย ก็จะจั่วสองอัญเชิญเทเปอาบาดี้ไอโบได้
อ่า
ใบนี้ขออนุญาต คิว แอนด์ เอ กรณีที่คุณใส่ Double Door Revival ถามว่า F ใบนี้ติดไหม ติด เพราะเขาบอกว่าใช้เอฟเฟกของ Double Door ไม่ต้องจ่ายค่าคอร์ส
อืมเป็นดับเบิลดอในชื่อการ
ใช่ New Double Door Double Door Revival ใช้ได้หมดเลย
ดับเบิลดอแรกก็ใช้ได้
ได้ เพราะติดชื่อ Double Door เหมือนกัน
อืม
แฟดไม่มีอะไรขอไม่พูด ปลุกพลัง ดึง call ตัวอื่นมาหาตัวมันเองแต่ต้องเป็นสปิริตไม่สามารถดึงอย่าง reserve ได้
อืมอัลติเมทก็ไม่ได้
อ่ะ โอ้ย
แกนวอลก็ไม่ได้
ไม่ได้ อ่ะ ของใช้อันนี้ให้สาม จริงๆอ่ะตัวนี้มันต้องใช้อยู่แล้ว
บอกแล้วไง
ต่อไปเป็น Taurus Knight สิบห้า ข้างบนเป็นปลุกพลังขอไม่อ่านเทค ส่วนเทคข้างล่างครับ ในช่วง Attack Step เวลหนึ่งสองสาม turn ละครั้งชื่อเดียวกัน เมื่อสปิริตตัวเนี้ย ถูก ปั๊มเวลให้กลายเป็นเวลสองหรือสาม มันจะยิง Nexus หนึ่ง
อุ้ย
ไม่มีอะไรตัวตัวเฉยๆแต่สามลดสามนะ
อุ้ย
อ่า ตัวนี้ให้สอง ไม่ได้ให้เยอะ ต่อไป Skeleton Jaw สิบห้า ตัวนี้เมื่อก่อนแอบโง่นิดนึง แค่ปลุกพลังเฉยๆไม่มีอะไร แต่มาตอนนี้ก็โอเค โอเค ตรงไหน เดี๋ยวอ่านเทคให้ฟัง เมื่อเจ็บ life ครับ อัญเชิญตัวเองไม่ต้องจ่ายค่า cost จากนั้นยิงหมื่นสองหรือต่ำกว่า spirit ultimate หนึ่งตัว แล้วก็ เมื่อสปิริตตัวนี้ถูกอัญเชิญให้อัญเชิญการ์ดเผ่าเพลิงสีชาติที่เป็นการ์ด Brave การ์ด Nexus หนึ่งใบโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ซึ่งเล่นคู่กับไอ Nexus บ้าน ชุดหกศูนย์
อ๋อ
ได้หนึ่งเขายิงห้าพันมันจะเป็น combo ยิงต่อเนื่องสวนกลับ
ภูเขาลาวาใช่ไหม
ถูกต้อง
สีแดง
ใช่ stack ได้ หรือจะมาเล่นกับอีนี่ก็ได้เมื่อวานได้อีกหนึ่งเขาและไอโบก็มาเด้งดึงอีกดึงอีกได้หนึ่งเขา
เขาเขียว
อืม ของใช้อย่างนี้ให้สามนะ บอกไว้ก่อน
เฮ้ย
ใช่แล้ว
ให้สามนะ อ่ะและอันเนี้ย บอกเลยว่าใช้จริงๆกับ Dark โกลาดอนรีไววอนข้างบนเป็นปลุกพลังของไม่อ่าน ส่วนเทคล่างต้องอ่าน ในช่วง attack step turn ละครั้งชื่อเดียวกัน เมื่อคุณนำ call มาวางบนสปิริตตัวเนี้ย แต่ว่า อ่ามันจะสามารถหยิบไอความสามารถปลุกพลังที่อยู่ใน trash ขึ้นมือได้หนึ่งใบโดยไม่สนค่า cost ด้วย ซึ่งปลุกพลังใน
อืม
deck มีกี่ตัว
หยิบพลังได้เยอะนะ
ไม่ขุด
อืมเป็นใบขุด
ไม่กี่ตัวเอง
ก็คือมาบอกว่า turn ละครั้งชื่อเดียวกันนำเมื่อนำ call มาวางบนตัวตัวมันอะโดยเอฟเฟกของเราสามารถนำการ์ดที่มีปลุกพลังในชื่อจากเอฟเฟกอะใน trash หนึ่งใบกลับขึ้นมือ ซึ่งมันมาหยิบไอ อ่าเนี่ย
โคลาดอน
ตัวตัวเล่นน้อยๆสารพัดได้เนี่ยเพื่อเอามาปูสนามต่อ
อืม
ไอโบก็ติดนะจ๊ะ
อืม
อืมขุดไอ้โบ
อ่าของใช้ก็ให้
ให้สองให้สาม
สาม
เฮ้ย
แต่ไอโบผมจะบอกก่อนนะว่ามันเป็นปลุกพลังทบปะนะ
คืออะไรทบปะหลับอยู่
ก็ประมาณนั้นแหละ
แล้วไปปลุก
ปลุกพลังของเขาไป
อ๋อ
ไม่รู้นะคนตั้งชื่อญี่ปุ่นเขาตั้งอย่างนี้แต่พอแปลไทยแม่งแปลได้อย่างนี้ต่อไป Dino Hound Revival เป็น Dino Hound ร่างปกติ Dino Hound ตัวนี้บอกว่าเวลสองเวลสามเท่านั้นเมื่อสั่งตีเขาบวกหนึ่งยิง spirit ultimate หนึ่งตัว บี พี สามพันหรือต่ำแอบโง่นิดนึงแต่ก็ไม่โง่นะสองลดสอง
เฮ้ย สองลบสอง
ได้ได้ได้
ซึ่งแน่นอนว่าการที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะให้ สามใบ
บอล
ต่อไป Dark Dino Hound ตัวนี้แนะนำว่าควรใส่ครับเอฟเฟกต์แรกปลุกพลังเอฟเฟกต์สองเมื่อสั่งตีได้หนึ่งเขาได้หนึ่งจั่วทุกเลเวลเลย
เฮ้ย
เทคใช้ง่ายมากแต่เวลสามมันน่าสนสุด turn ละครั้งชื่อเดียวกันเมื่อเห็น soul core ย้ายมาที่ตัวมัน turn ละครั้งมันตั้ง และถ้าเกิดตีก็จะได้เขาได้จั่วอีกเป็นตัวฟาร์มมือ สำหรับบล็อกนี้เลยนะ อ่าตัวนี้ก็ของใช้ให้ สาม
สาม ไม่ไม่ต้องตามนี้
ไม่เป็นไรครับคุณภูรินอันนี้การ์ดผมผมอนุญาตให้เฉพาะพี่คนเดียว
อะไรครับนี้
ต่อไปครับเป็น Nexus
เขาใหญ่
เขาใหญ่ครับเรียกที่เรียกกันอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว
กรณีไอตัวเขาใหญ่เนี่ย ขอบเขตทำลาย บี พี มันจะขยายเพิ่ม ซึ่งเงื่อนไขของมันเนี่ยบอกว่าในขณะที่มี Contact Spirit สีแดงที่อยู่ในรูปแบบวิญญาณหรือทามาชิ เอ่อเอฟเฟกต์ทำลาย บี พี มันจะบวกอีกสาม ก็คือต้องอยู่ในทามาชิหรือในรูปแบบร่างต้น ต้น advance
อ๋อ
ต่อไป attack step ฝ่ายเราในขณะที่มีไอโบที่อยู่ในร่างต้น advance เท่านั้นแล้วสั่งตีอยู่ไอสปิริตตัวนั้น บี พี บวกหมื่นหนึ่ง stack ได้สามใบก็สามหมื่น
แม่งโคตรแก
ให้มาสามใบนะ
ใช่ให้สามต่อไปเป็น magic ที่มองข้ามกันบ่อยเหลือเกินกับครอสไฟ ครอสไฟสำหรับ มันมีประโยชน์แค่เฉพาะ เอส ดี นะตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดเติมของแล้วมึงเอาออกเหอะไหวแหละ อ่ะ text main ครับ
โอ้นี่ไง
บึ้ม Nexus อีกฝ่ายหนึ่งใบจากนั้นเราบึ้ม Nexus เราเองหนึ่งใบ
เฮ้ย
แล้วถามว่าเราจะบึ้มไปไหนนี่ไง ไอ้นี่มีเอสเมื่อวาง แค่นั้นเอง
ใบนี้เหรอ
ใช่มีเอสเมื่อวางได้หนึ่งเขา
อาจจะเล่นเล่น
แล้วเรายิงในซ่าตัวเองทำไม
ก็จะให้เพื่อทำลายเขาก่อนหนึ่งใบถ้าเกิดว่าอ่ะ
อ๋อ
คิว แอนด์ เอ นิดนึง ถ้าเราไม่มี Nexus เลยแต่เราไปยิง
อ่า
Nexus เขา
อ่า
แล้วเด็กแบบนี้บอกว่ายิง Nexus เขาก่อนแล้วค่อยมายิงของเราแล้วเราไม่มียิงอ่ะใช้ได้ไหมได้
ได้ด้วยเหรอ
อ๋อเหมือนเหมือน
ได้
ไปการ
เดลี่บาลานซ์
ไปการเหมือนในอะไรนะใช้แบบยิงเขาฟรีๆได้ด้วยถ้าเราไม่มีเน็กซัสถือว่ายิงได้เลย
ถูก ยิงได้ยิงฟรีด้วยเพราะว่าเขาโดนก่อนก่อนจะมาหาเรา
เลือกก่อนยิงเลย โอเค
อ๋อ
อืมต่อไปเทคล่างครับ แฟดทำลายสปีดหนึ่งตัว บี พี สามพันหรือต่ำหรือจะเลือกไปทำลาย ultimate ก็ได้แต่ บี พี ห้าพันหรือต่ำ
ก็แต่ของดีนะสองลดหนึ่ง
ซึ่งตัวนี้
พอถูก
สีแดงนะตอนนะตอนนี้มันอาจจะใช้แค่ เอส ดี แต่ว่าขอโทษนะสีม่วงเริ่มมีคนจองซื้อแล้ว
ฮะ
มีคนเอาไปใส่สีม่วงพิเรนพอไหมล่ะ
ไม่เนี่ยนะ
ใช่
ยิงบ้านตัวเอง
ดีเน็กซัส
บ้านเมื่อถูกทำลาย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็จะมีเทคที่บ้านถูกทำลายก็เกิดต่อ
มีเทคต่อเนื่องอีก อ่า
ของดี
ใบนี้ก็ให้สามใบ ใบที่สุดท้ายที่คนไม่ค่อยอยากจะใส่กัน
เดี๋ยวขอแซงหน่อยถ้าเป็นในกรณีที่เขาไม่มี
อ่ะ
Nexus แล้วเรายิงแค่ Nexus เราได้ปะ
ได้
ดะเอ่อ
ก็จะเกิด
เดี๋ยว เมื่อกี้คุณเอกชัยพูดว่าอะไรนะ
เอ้ยไม่ไม่ อาจจะไม่เกิด
ถ้าเขาไม่มี Nexus แล้วเรา
เขาไม่มี Nexus
เทคไม่เกิด
ยิงแค่ Nexus เราได้ปะ
เทคไม่เกิด
ยิงแค่ Nexus เราไม่ได้ครับ เพราะเงื่อนไขต้องทำตามเทคครับ คู่ต่อสู้เลือกทำลาย Nexus ของตนเอง อีกฝ่ายเป็นคนเลือกนะ
หลังจากนั้นเรา
หลังจากนั้นทำลาย Nexus เราหนึ่งใบ
โอเค
ถ้าเราไม่มี Nexus เราอ่ะเขาโดนเขาเองเราไม่โดน
อ๋อคือยิงเขาก่อนใช่ไหมแล้วค่อยยิงของเราถูกไหม
อ่า
แมน
ก็คือของเขายังไงก็ต้องยิงก่อน
อ๋อ
ใช่
เรื่องของเขาก่อนเลย
ถึงจะมายิงของเรา
อ่า ต่อไปครับเป็น magic ที่สมัยก่อนไม่มีใครใส่เลย
โคตรโกง
จนถึงตอนนี้มันก็เห็นคนใส่น้อยกับ Seven Crimson Revival การนี้บอกว่าในขณะที่ life เราอ่ะมีไม่เกินสาม cost มันจะเหลือสี่
ไปจะเฮ้ย
แล้วก็แฟดทำลาย spirit ultimate หนึ่งตัว บี พี ไม่เกินหมื่นเจ็ดหลังจากนั้นสามารถเอา core ทั้งหมดวงเล็บขั้นต่ำหนึ่งเม็ดขึ้นไปอ่ะ นอกจากที่นอกเหนือจาก soul core อ่าบนสปิริตที่ บี พี เจ็ดพันขึ้นไปของเราไปยังวอย ถ้าเกิดทำเอา core ไม่เกินเจ็ดเม็ดบน spirit ultimate คู่ต่อสู้ไปลง reserve
เฮ้ย
เป็นการ์ดสีแดงแต่เทคมึงออกมันเป็นสีม่วง
เฮ้ย
เด็กย้ายคอ
ในอนิเมะนี่ใช้บ่อยยิบหายนะ
ไม่ใช้บ่อยแต่ของจริงอ่ะ
นะไม่รู้มันเกิดไม่ทันยุคนั้น
ขอโทษนะผมเกิดทัน
เออแล้วแต่พี่เลย
ขอบคุณที่ให้อภัย
อันนี้เราก็พูดไป
อ่ะ
จะพูด
อันนี้เป็นของในกล่องนะ ของเฉพาะในกล่อง ต่อไปเรามาพูด promo กัน promo เนี่ย สิ่งที่ทุกคนรอคอยมันคือ promo
แต่มันบอก
มาแล้ว
อ่าไดมอนด์ทุกทีรีครั้งที่เท่าไหร่ครับคุณเอกชัย
แม่งรีล่าสุดลง พี เอส สี่ ป่ะ
เบสสี่
ใช่
ใช่
เออแต่อันนี้เป็นอาร์ตไอ้บัตชินโทปะ
บาชินโทปากับไอโบ
ไอโบ
ไอ้พวก
และแน่นอนว่า ไดมอนด์วอลผมขอไม่อ่านเทคนะ เพราะ
เออ
น่าจะรู้กันหมดอยู่แล้ว
มันรีมาสิบรอบแล้วอะ
หลายรอบเกิน
ใช่
ของสามัญน่ะเนาะ
สามัญโอ้ย เห็นอย่างนี้ เห็นมันรีอย่างนี้มันก็ขายได้นะทำเป็น
ใช่
เฮ้ยอาร์ตสวย
เล่นไป บางคนเขาไม่มีนะเว้ย
อาร์ตสวยด้วย
อ่า ใบนี้ก็สามัญให้
อ่า
สองใบ
สองใบต่อไปเป็นพระเอกเราครับ
ไป
ดาบ
เฮ้ยดับไอ้นี่
ไม้คมแฝก
เป็น
เบเป็นเกต
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Brave Engage ของไอสกาเลตเพิงของสายนี้โดยเฉพาะ ซึ่งให้พี่วิลินถือดีกว่า
เป็นเงื่อนไขการเล่นใหม่ด้วย
เพราะว่า Engage ของตัวนี้ครับชื่อของมันคือกระบี่บุกทะลวง
เดี๋ยวเป็นเกต
Battle Saver
เฮ้ย
เงื่อนไขรวมร่าง Brave กับ cost เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอเป็นเผ่าเพลิงสีชาติ
อ๋อ
เคยเห็นคอสสองคาบดาบไหมล่ะ
สกาเลต
หรือว่าคอสศูนย์เอาดาบปี
เพราะศูนย์
ติด Scarlet Flame นี่เอง
แต่แต่มันไม่มีเจมไง
เงื่อนไขการ Brave นะครับก็คือ ไอต้องเป็นเผ่าเพลิงสีชาติ แล้วก็ Brave Contact Advent spirit ที่มีไอโบอยู่ในไส้อยู่ล่างต้น Advent เป็น engage turn ละครั้ง ชื่อชื่อนี้ใช้แค่เกมละครั้งเท่านั้น เมื่อรวมร่างกับเป้าหมาย เอา core ทั้งหมดในแท้มาไว้ตัวมันเองรวม soul core สามารถโคลินซ้ำต่อได้อีก
โอ้โหเหมือนกัน
เฮ้ย
เมื่อสปิริตนี้สั่งตีจั่วการ์ดจาก deck หนึ่งใบ หลังจากนั้นทำลายสปิริตคู่ต่อสู้หนึ่งตัว บี พี ไม่เกินตัวมันเอง แต่ว่าถ้าไม่มีให้บึ้มไม่เป็นไร คุณก็ได้จั่วอยู่ดี แล้วก็ในขณะที่ advance อยู่แล้วมันรวมร่างตีอยู่ ถ้าเขามีหกขึ้น กลายเป็นว่ามี symbol แดงเพิ่มมาหนึ่ง
เอ้าโกลาดอนสองเจม
เท่ากับเต็มใจจริง
ไม่ต้องซิกฟีดยิงสอง life อีเหี้ยนี่วิ่งคาบซิกฟีดสาม gem มีโลกแดงเพิ่มเป็นสาม gem
โกลาดอนสองเจม
มีตัวแจกเกมนิวอีก
ครับ ก็ทั้งหมดเนี้ยจะเป็นของที่อยู่ใน เอส ดี หกสิบหก ในราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาท ราคาจับต้องได้สำหรับมือใหม่ด้วย ไม่ต้องไปซื้อ mega deck ก็ก็เอา
อืม
deck นี้ไปเล่นก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจกับตัว deck ซื้อกล่องเดียวแล้วเล่นพอ
แค่หาของเสริมนิดหน่อย
แต่หาของเสริมมาตรฐานนิดหน่อย
ของเสริมนิดเดียวเองนะ
อ่ะ
ของเสริมนิดเดียวหาจากนิดเดียวจริงหก
เออเล่นได้แล้ว
ไม่เป็นไรครับเพราะเดี๋ยวเราจะมี
ศูนย์ได้ หกศูนย์หก
คลิปถัดไปก็จะรีวิวตัว หกเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปไฟด้วย เอส ดี ปะทะเอส
เฮ้ย
ดี
เฮ้ย
เพื่อเป็นการพิจารณาว่าควรเติมอะไร ทั้งสองกล่องเลย
ก็
สำหรับผู้เล่นใหม่ไงเป็นการแนะนำ
เราจะเอา pro player มานั่งเล่นให้พวกคุณดูนะ
อ่ะ
ก็คือพี่เวียงกับพี่กายนี่
แมน
ใช่
แล้วทำไมต้องพูดชื่อผม เออช่างมันเถอะพูดไปแล้ว
ฮะ
เอ้า
อ่ะก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับร้านการ์ดแสงมีนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์กับช่องเรานะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็เราจะไปต่อชุดที่ หกสิบเจ็ด ชุดของคุณภูรินทร์นั่นแหละ อ่ะ
เฮ้ย
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ